ครับตอนนี้พี่ทัศน์เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่ทัศน์ มองกระจกมองข้างด้านซ้ายนะว่ามีรถทางซ้ายแซงขึ้นมาไหม
ไม่มีค่ะ
มองมอเตอร์ไซค์เสื้อเขียวจะออกมาไหมโอเคพี่ตรงไปเรื่อยๆก่อนนะโอเคพี่เร่งนิดนึงครับ แล้วมองซ้ายซ้ำอีกทีนึง
อืม
เราจะขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ
ค่ะ
โอเคมองซ้ายซ้ำอีกทีนึง
มีมอไซค์
อ่ามีมอเตอร์ไซค์มาระวังมอเตอร์ไซค์แซงขึ้นไปแล้วนะโอเค เอาละ ก็ให้รักษาเลนซ้ายก่อนนะโอเคครับพี่ทัศน์ค่อยๆเร่งนิดหนึ่งครับให้รักษาเลนซ้ายไว้
ค่ะ
รถเราช้ากว่าเขาเราก็อยู่เลนไหน
เลนซ้าย
โอเคพี่เร่งคันเร่งเบาๆนะแล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยมาทางด้านซ้ายนะครับโอเคดีครับ นะครับมองรถทางขวานั่นด้วยนะครับเขาจะขับรถกินเลนเราหรือเปล่า นะครับโอเคนะครับจะมีป้ายบอกนะโอเคตอนนี้พี่ทัศน์ ปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาแทนโอเคมองกระจกมองข้างด้านขวาได้เนาะ
ได้ค่ะ
โอเคไปอยู่เลนกลางก่อน นะครับ โอเคปิดไฟเลี้ยวครับอ่าอยู่เลนนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคพี่เร่งคันเร่งได้เรื่อยๆเลยนะครับใครเร็วกว่าเราเขาจะได้อยู่เลนขวานะ
อืม
โอเคครับพี่เปิดไฟเลี้ยวขวา ครับ เดี๋ยวดูนะครับรถคันใหญ่เขาบังป้ายอยู่นะ เขาบังป้ายเลย โอเคเลนนี้ตรงได้ครับพี่ปิดไฟเลี้ยวเลยโอเคครับมีลูกศรนะ
อืม
เลนนี้ตรงได้เพราะว่ารถตู้ คอนเทนเนอร์เขาบัง ป้ายอยู่ข้างบน บัง เครื่องหมายจราจรสีขาวที่พื้นนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่า เราจะ ตรงขึ้นสะพานภูมิพลเนี่ยอยู่เลนนี้ได้หรือเปล่านะแต่
อืม
เราอยู่เลนนี้ได้พี่นะ
ค่ะ
เราอยู่เลนซ้ายไปตลอดเลยนะกดคันเร่งไปเรื่อยๆครับข้างหน้าเป็นทางโค้งทางด้านซ้ายโอเค
ค่ะ
ค่อยๆหมุนพวงมาลัยมาทางด้านซ้ายโอเคครับรักษาเลนซ้ายไว้โอเคดีครับอ่าจับโค้งได้แล้วพี่กดคันเร่งเลย พี่กดคันเร่งจ้ะ โอเคให้ตัวรถของเรานะ ชิดเส้นทึบสีขาวทางด้านซ้ายไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าตัวรถห่างจากเส้นทึบสี ขาวทางด้านซ้ายนะครับแนวโน้มที่รถของเรานะ จะล้ำออกไปเลนทางด้านขวาสูงมากโอเคพี่ทัศน์เร่งเรื่อยๆครับดีมากครับจับรัศมีโค้งแล้วโอเคดีครับดีครับกดคันเร่งนิดนึงเพราะเป็นทางขึ้นตลอดเลยครับดีมาก โอเคครับอ่าจับรัศมีโค้งได้แล้วมือพี่นิ่งไว้อย่างนั้นเลยนะแต่พี่คงยังต้องกดคันเร่งต่อเนื่องนะครับให้รักษาตัวรถเราอยู่เลนซ้ายเอาไว้นะครับ ใครเร็วกว่าเราเขาจะได้อยู่เลนขวานะตอนนี้อยู่เลนซ้ายก่อนแต่ว่า ข้างหน้ามีรถ ตู้คอนเทนเนอร์เปิดไฟฉุกเฉินอยู่นะพี่เปิดไฟเลี้ยวขวาก่อน แล้วก็พี่ก็มองกระจกมองข้างด้านขวา นะครับสลับมองข้างหน้าด้วยนะครับให้รถ กระบะคันสีขาวแซงขึ้นไปก่อนนะโอเคได้แล้วนะพี่ขยับไปทางขวาหนึ่งเลนดีครับแล้วสายตามองข้างหน้าเลยดีครับอ่าไฟเลี้ยวปิดเลยดีมากครับ อยู่เลนนี้เลยนะพี่นะ
ค่ะ
โอเคครับตรงไปเลยนะครับ โอเคเร่งไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรา กำลังอยู่บนสะพานภูมิพลนะครับ ทางด้าน ล่างด้านซ้ายกับด้านขวาก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถ้า จะไปถนนสุขสวัสดิ์ ต้องเบี่ยงไปทางด้านซ้ายนะแต่ว่าพี่จะไปทางถนนพระรามสามพี่ก็อยู่ในนี้ได้ครับ
ค่ะ พระรามสาม
สายตามองข้างหน้าไว้นะพี่นะมองไปให้ทั่วๆเลยนะครับ มองทางด้าน ขวามือนะครับว่ารถที่อยู่เลนขวามือจะตัดมาหาเลนเราไหม มองรถทางด้านซ้ายมือเผื่อเขาเข้าช่องทางจราจรผิด เขาไม่ไปถนนสุขสวัสดิ์แต่เขาจะไปถนนพระรามสามก็อาจจะ ตัดนะครับมาหาเลนเราได้นะครับต้อง สายตามองให้ทั่วๆเลย นะครับมีป้ายบอกอยู่ข้างหน้านะครับว่าสะพานภูมิพลสอง พี่เบรกนิดนะครับเบรกนิดนึง อ่าเบรกครับเบรกครับเว้นระยะไว้นะพี่นะ อย่าไปใกล้ท้ายรถคันใหญ่นะครับโอเคปล่อยเบรกครับ อ่าตอนนี้ให้พี่ทัศน์อยู่เลนซ้ายสุดแบบนี้เลยนะ ใครเร็วกว่าเราเขาจะได้ไป เลน กลางกับเลนขวาสุดได้นะครับเว้นระยะให้ห่างจากรถตู้คอนเทนเนอร์ไว้ นะครับเพราะว่ารถตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย เขาจะบัง ทัศนวิสัยข้างหน้าหมดเลยนะครับแม้กระทั่งป้ายนะครับก็บังหมดเลย นะครับเราไปอยู่ใกล้ๆเราก็จะไม่เห็นอะไรที่อยู่ข้างหน้า แล้วถ้าเกิดมีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้ารถตู้คอนเทนเนอร์ รถตู้คอนเทนเนอร์อาจจะหลบหลีกทัน เราขับไปใกล้ท้ายเขาเราอาจจะหลบหลีกไม่ทันอาจจะเกิดอันตรายได้นะ อันนี้ป้ายสะพานภูมิพลหนึ่งนะครับ อ่านะครับเป็นไงครับวันนี้ได้ขับออกถนนใหญ่แล้วพี่ทัศน์ ความตื่นเต้นลดน้อยลงยัง
ลดน้อยลงไปค่ะวันแรกค่ะ
ครับความกล้าก็จะมีมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นการขับรถนะครับก็ต้องขับออกถนนใหญ่บ่อยๆนะ หาถนนนะครับหาสถานที่ที่โล่งๆนะครับ ที่โล่งๆว่างๆฝึกขับก่อนเนาะ นะครับตามตรอกซอกซอยตาม ลานกว้างๆนะครับให้มั่นใจก่อนแล้วก็ขับออกมาสู่ถนน นะครับที่ ยากขึ้นนิดนึงนะครับเพิ่มความยาก ไปเรื่อยๆนั่นก็หมายความว่าจะทำให้เพิ่มความเก่งไปเรื่อยๆนั่นเองถูกไหมครับพี่ อ่าแล้วถ้ามั่นใจแล้วนะครับ ก็ออกสู่ถนนใหญ่ได้ แต่ถ้าเราขับช้าเราก็ชิดซ้ายไว้ หาใครก็ได้นะ ที่เก่งกว่าเรานะครับ มานั่งเป็นเพื่อนก็จะดีนะ จะช่วยในเรื่องของการมองนะครับ
ค่ะ
มีอะไรสุดวิสัยเหตุฉุกเฉินจะได้ ช่วยดูให้เราได้ช่วยหมุนพวงมาลัยได้ หรืออาจจะช่วยดึงเบรกมือได้นะครับ แต่การดึงปิดแต่การดึงเบรกมือ ก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะ เพราะการดึงเบรกมือไม่เหมือนกับการที่เราใช้เท้าเหยียบ ประโยชน์ของเบรกมือจริงๆก็คือ หยุดรถเพื่อไม่ให้รถไหลนะครับ ไปข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ เบรกมือไม่สามารถแทนเบรกเท้าได้นะครับ
อ๋อนี่ลงแล้วนี่
โอเคเหยียบเบรกครับพี่เหยียบเบรกอ่าลงแล้วนะ พี่จะต้องชิดอยู่เลนไหนเอ่ย
ชิดขวา
ต้องเปิดไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมออกไปอยู่เลนกลางก่อนไหมโอเคมองขวานะครับได้ไหมมีเหมือนกันแต่เขาอยู่ไกลโอเค
ค่ะ ไม่มีรถมา
เข้าได้ครับพี่เข้าได้
อ๋อ
อ่า อยู่เลนกลางก่อน ต้องชิดขวาสุดไหมหรือว่าอยู่เลนกลาง
กลางก็ได้ค่ะ
เอากลางก็ได้ครับพี่ปิดไฟเนาะพี่ปิดไฟโอเค
กลางกลาง
ผมไม่รู้เส้นทางเนาะพี่ก็แนะนำผมทีนะ
ค่ะ
ผมจะได้ดูนะครับ ให้แต่เนิ่นๆนะครับ จะเปลี่ยนเลนนะครับ ก็จะได้ช่วยมองกระจกช่วยดูให้
อ่าเพราะเราจะเลี้ยวไปทางขวา
เราจะไปทางขวา ซึ่งถ้าดูจากป้ายข้างบนเขาจะเขียนว่าถนนสาธุประดิษฐ์ใช่ไหม
ค่ะกลางดีกว่า ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพี่โอเค เพราะว่าดูจากป้ายข้างบนเนี่ยมีทั้งหมดห้าช่องทางจราจรนะ
ค่ะรู้สึก
สามช่องทางทางด้านซ้ายเขาบอกว่าไปคลองเตยสองช่องทางจราจรทางด้านขวาเขาบอกว่าไปถนนสาธุประดิษฐ์
เรา เราอยู่ขวาสุดได้ค่ะ
โอเค ไม่ไม่เราอยู่เลนนี้ดีกว่าปิดไฟเดียวเพราะว่าเพราะว่าคือพี่จะไปถนนสาธุประดิษฐ์ใช่ไหม
อ๋อค่ะ ใช่
เพราะนั้นพี่อยู่เลนนี้ดีกว่าเพราะเลนขวาเป็นเลนที่วิ่งเร็วไง
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
อ่าเพราะนั้นเราอยู่เลนนี้ดีกว่านะครับ เราช้ากว่าเขาเราอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายของถนนไว้นะครับ ใครเร็วกว่าเรานะเขาจะได้ไปเลนขวาได้โอเคอ่าถ้าข้างหน้าห่างพี่กดที่เร่งนิดนึงครับค่อยๆกดเบาๆนะส้นเท้าอยู่ที่ตำแหน่งเบรกตวัดปลายเท้าไปที่คันเร่ง แล้วก็ใช้น้ำหนักปลายเท้าลงเบาๆอ่าข้างหน้ารถเริ่มเคลื่อนตัวแล้วนะพี่นะโอเคอ่ากดคันเร่งผมนิดนึงครับ ค่อยๆเร่งเบาๆต่อเนื่องอ่าลงน้ำหนักให้คงที่ต่อเนื่องนะครับ ถ้าพี่กดคันเร่งแล้วยก กดคันเร่งแล้วยกนะครับรถจะไปได้แบบไม่ต่อเนื่อง เพราะนั้นต้องระวังรถข้างหลังเขาเผื่อเขาใกล้ท้ายรถเรามากอาจจะชนท้ายเราได้นะครับ เพราะถือว่าความเร็วของเราไม่ต่อเนื่อง กดแล้วยกกดแล้วยกเนี่ยต้องระวังด้วยอ่ะพี่เปิดไฟเลี้ยวขวาเห็นไหมนี่เลี้ยวขวาได้สองช่องเนาะ
ค่ะ
อ่านะครับ ทันไหมเอ่ยไม่ทันไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
อย่ารีบเร่งไปที่ทางแยก เพราะต้องให้พ้นไฟเขียวไม่เอานะเพราะเดี๋ยวไฟเหลืองมานะครับ
ค่ะ
เราเบรกไม่ทันเรามาอยู่ตรงกลางถนนนี่อันตรายเลย เพราะนั้นเวลาหยุดรถนะครับโอเคเร่งคันเร่งนิดนึงเร่งคันเร่งนิดนึง อ่าเพราะนั้นเห็นไฟเหลืองตามกฎจราจรต้องอะไร เริ่มชะลอใช่ไหมพี่พี่เลี้ยวไปพี่ต้องอยู่เลนกลางนะ
เริ่มชะลอ
อ่าโอเคอยู่เลนกลางถูกต้องโอเคพี่เร่งก็เร่งเลยครับ เร่งเลยเมื่อกี้ก่อนที่พี่จะเลี้ยวขวามาพี่อยู่ทางด้านช่องทางจราจรทางด้านซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางจราจรทางด้านขวาเวลาเขาเลี้ยวขวาก็ชิดขวา
ค่ะ
เราเลี้ยวขวาแล้วก็อยู่ ช่องกลางช่องกลางก็คือตีคู่กันมากับรถทางด้านขวาที่เลี้ยวขวาเมื่อกี้
อยู่ช่องช่องกลาง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา
จะไปพี่จะไปเลนซ้ายสุดไม่ได้เพราะเลนซ้ายสุดเนี่ยเป็นรถทางตรงที่ผ่านมาตลอดนะเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยวต้องรักษาเลนตัวเองให้ได้นะพี่นะโอเค
เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นข้างหน้า
อ่ะพี่เร่งก็เร่งนิดนึงจ้ะพี่เร่งก็เร่งก่อนพี่เร่งก็เร่งก่อนเร่งก่อนพี่เร่งเลยอ่ะมองกระจกมองข้างด้านขวา เข้าได้ไหมรถกระบะคันสีขาวเดี๋ยวคันกระบะสีขาวพี่เร่งเพิ่มอีกนิดนึง
มีกระบะ
อ่าคันกระบะสีขาวชะลอให้เราแล้วโอเคสลับมองข้างหน้าเลย อ่ามองมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ อ่าไฟเลี้ยวไฟพี่ต้องเปิดด้วยเพราะพี่จะยูเทิร์นใช่ไหม
ค่ะ
พี่ต้องเปิดไฟด้วยครับ อ่า ถ้าคันหลังเขา จะตรงแล้วเขาไม่อยากรอเราเขาจะได้แซงไปทางด้านซ้ายนะเพราะเลนนี้เป็นเลนที่ ยูเทิร์นก็ได้ใช่ไหม และเป็นเลนที่รถวิ่งเร็วด้วยเพราะถือว่าเป็นเลนขวาสุดนะเพราะนั้นพี่ต้องเปิดไฟ
ค่ะ
เลี้ยวด้วยนะเพื่อบอกกับข้างหลังให้รู้ว่าเราจะยูเทิร์นนะโอเคพี่เร่งเร่งนิดนึง นิดเดียวจ้าดีครับเร่งเรื่อยๆช้าๆโอเคเยอะไปแล้วเยอะไปเยอะไปโอเคมองหน้ารถมองซ้ายโอเคได้นะโอเคพี่เลี้ยวไปแล้วพี่ก็มาอยู่เลนด้านขวาสุดก่อนโอเคเร่งไป
อันนี้มันจะมี
เร่งไปอีกครับเร่งไปอีกเร่งไปอีกครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้าย มองกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับพี่ก็ต้องถ้าพี่เช่าครับพี่ต้องกลับไปอยู่เลนกลางหรือกลับไปอยู่เลนซ้ายสุดนะ โอเคปิดไฟเลี้ยวครับอ่าแล้วเราจะไปตรงไหนต่อครับ
เนี่ยออฟฟิศอยู่
ใกล้ถึงที่ทำงานยัง
เนี่ยค่ะตึกเนี่ยค่ะตึกกลมเนี่ย
ตึกไหนเอ่ย เลยมายัง
ค่ะตึกกลมนี้เลย
ตึกนี้เลย
อืม
พี่จะขับไปไหมหรือแค่ผ่านอย่างเดียว
แค่ผ่านอย่างเดียวได้ค่ะ
โอเคก็ถือว่า พี่ได้ลองขับนะครับ จาก สมมติว่าจากบ้านพี่
ค่ะ
นะพี่นะมาที่ทำงานพี่แหละโอเคนะครับโอเคเราจะขับผ่านตรงนี้ไปเลยนะแล้วเราจะขับกลับเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับก็ ขอจบคลิปนะครับในการสอนพี่ทัศน์ออกสู่ถนนใหญ่ มาที่ทำงานนะครับเปรียบเทียบเหมือนกับว่าให้เน้นใช้ในชีวิตประจำวันเพียงแค่นี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พี่ทัศน์ด้วยนะครับสวัสดีครับ